ที่นี่จังหวัดอุตรดิตถ์ปลายทางชุมพรถ่ายคลิปตัดคลิปนะครับตัดต่อวิดีโอก็ทำคนเดียวนะครับก็จะใช้เวลา โดยประมาณเท่านี้นะครับ1คันต่อครับก่อนที่จะนำรถขึ้นไปนะครับผมจะแจ้งงบประมาณนะครับคันนี้เป็นงบประมาณการส่งเข้ามาปั้นนะครับแล้วเสร็จแบบนี้จบแบบนี้สภาพแบบนี้ถ้าเกิดว่าให้ผมหารถให้ด้วยพร้อมเล่มเขียวนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ฟิตแล้วจบสภาพแบบนี้นะฮะก็จะอยู่ที่งบประมาณนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากบ้านทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะทำการส่งงานนะครับเจ้าคันนี้ Honda LS 125cc สำหรับคันนี้นะครับเป็น FC จากจังหวัดชุมพรนะครับทำการจัดส่งรถเข้ามานะครับเพื่อทำการปั้นนะฮะผมได้ทำการปั้นแล้วเสร็จไปแล้วนะครับท่านผู้ชมที่พลาดคลิปปั้นก็ย้อนกลับไปชมนะฮะและ คลิปนี้ก่อนที่จะส่งงานนะครับผมจะแจ้งงบประมาณนะครับในการปั้นคันนี้ว่าจบไปที่เท่าไหร่นะครับเป็นงบการส่งมาปั้นนะฮะและงบรถ ยกคันบวกเล่มนะครับก็คืองบยกคันบวกเล่มก็คือรถผมหาให้นะครับพร้อมเล่มเขียวแล้วก็เครื่องยนต์ฟิตนะครับและจบสภาพแบบนี้จะใช้งบประมาณที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปบอกในคลิปนะครับก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์และกดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งหลังเข้าว่าติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิบากบ้านๆและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่พลาดชมคลิปปั้นก็ย้อนกลับไปชมนะครับบนแถบหน้าจอสีขาวที่เลื่อนมานะครับหรือกดเข้าไปที่คอมเมนต์แรกนะครับมีทั้งคลิปปั้น ตั้งแต่ EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 2 จนแล้วเสร็จแล้วก็คลิปรีวิวชิ้นส่วนต่างๆนะครับว่าผมได้ใช้ชิ้นส่วนอะไรเบอร์อะไรแบบไหนเครื่องยนต์แบบไหนนะฮะล้อหน้าขอบเท่าไหร่ล้อหลังขอบเท่าไหร่ชุดสีของอะไรนะครับก็ย้อนกลับไปชมได้นะครับ นะฮะกดไปที่คอมเมนต์แรกนะฮะจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคนะฮะ และการส่งมอบรถนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเท่าที่เคยผ่านมานะครับคลิปที่แล้วผมได้ทำการลงคลิปไปนะครับก็จะเป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยนะฮะคันนี้นะครับไปรษณีย์ มารับรถเองนะครับผมนะฮะมีบริการรับรถถึงบ้านนะครับ แบบนี้นะฮะ และสิ่งที่จะไปกับตัวรถนะครับก็คือเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ส่งและ เอกสารทะเบียนรถนะครับหน้าเล่มของรถนะครับอันนี้เป็น FC ส่งมานะเน้นย้ำอีกทีนะครับก็แนบไปกับตัวรถนะครับแล้วก็บัตรประชาชนผู้ส่งพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะฮะโอเคนะครับผม
Okay.
และก่อนที่จะไปทำการส่งรถต่อไปก็ขอฝากงานนะฮะขอเกริ่นงานนิดหนึ่งนะครับผมฝากคลิปคันนี้ด้วยนะฮะสำหรับที่เห็นอยู่นี้เป็น Honda Sonic นะครับทำการตัดเชื่อมโครงใส่ชุดสีรุ่นไหนแบบไหน จะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนฝากติดตามชมคลิปต่อไปเร็วๆนี้นะฮะที่ช่องนี้ Y2K วิบากบ้านๆครับผมครับก่อนที่จะนำรถขึ้นไปนะครับผมจะแจ้งงบประมาณนะครับคันนี้เป็นงบประมาณการส่งเข้ามาปั้นนะครับแล้วเสร็จแบบนี้จบแบบนี้สภาพแบบนี้จบไปที่งบประมาณ 30,000 กลางๆนะฮะ30,000 กลางๆแล้วถ้าเกิดว่าให้ผมหารถให้ด้วยพร้อมเล่มเขียวนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ฟิตแล้วจบสภาพแบบนี้ นะฮะ ก็จะอยู่ที่งบประมาณนะครับ 40,000 กลางๆนะฮะ40,000 กลางๆนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ชุดแต่ง ต่างๆเบิกใหม่นะครับบางส่วนผมก็ทำใส่เองนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบิกใหม่จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นรุ่นใหญ่นะก็จะ มีงบประมาณที่สูงหน่อยนะครับโอเค
Okay.
และสำหรับเจ้า LS 125 คันนี้นะครับได้ทำการจัดส่งมาจากจังหวัดชุมพรนะฮะและถึงคิวปั้นผมได้ทำการดำเนินการปั้นใช้เวลา1คันต่อ1เดือนนะครับเพราะว่าผมทั้งทำงานประจำว่างเฉพาะวันหยุดราชการถ่ายคลิปตัดคลิปนะครับตัดต่อวิดีโอก็ทำคนเดียวนะครับก็จะใช้เวลา โดยประมาณเท่านี้นะครับ1คันต่อ1เดือนนะฮะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งหลังเข้ามาติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิบากบ้านๆและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปโอเคนะฮะการนำรถขึ้น ท้ายรถกระบะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับต่อไปก็จะทำการมัดนะฮะ และนำไปที่สำนักงานไปรษณีย์อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่นี่จังหวัดอุตรดิตถ์ปลายทางชุมพรนะครับผม เพื่อทำการห่อหุ้มนะฮะห่อหุ้มนะครับซีล จุดต่างๆนะเพื่อความปลอดภัยนะครับของตัวรถนะฮะก่อนที่จะถึงปลายทางนะครับ ทางไปรษณีย์นะครับก็จะมีการห่อหุ้มอย่างดีนะครับโอเคในการห่อหุ้มจะเป็นลักษณะแบบไหน ไปติดตามชมกันครับผม Let's go คลิปในการส่งงานเจ้า LS 125 ก็มีเพียงเท่านี้ คลิปการปั้นและการแปลงชิ้นส่วนต่างๆ หลากหลายรูปแบบหลากหลายรูปทรงหลากหลายซีซียังมีอีกมากมายที่ช่องนี้ Y2K วิบากบ้านๆคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม Let's go.